ค่ะสำหรับในการเข้ารับการอบรมการพัฒนาการเขียนแผนครั้งนี้คิดว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยก็คือทำให้เราชัดเจนในการเขียนแผนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะข้อตรงไหนที่เรายังยังบกพร่องเราก็ได้เพิ่มเติม แล้วก็สิ่งที่เราได้ได้แนวคิดมาใหม่ก็คือการเพิ่มลักษณะของเด็กไทยที่จะต้องคงอยู่ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในในแผนของเรา ส่วนสิ่งที่เราเอาไปใช้ก็คือว่า เมื่อเราเขียนแผนดี การสอนเราก็คงจะต้องพัฒนาไปได้ดีขึ้นด้วย ส่วนสิ่งที่อยากให้ทางมูลนิธิที่จะ จัดการ อบรมก็คือเรื่องการออกแบบการเรียนรู้ เพราะว่าถ้าเราได้จัดการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนก็จะมีความสุขในการเรียน แล้วก็ การเรียนการสอนวิชาภาษาไทยก็น่าจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ